เป้าหมายต่อไปคือว่าเราอยากให้เพจ Deep and Harmonicare IVF Center เราเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ ปัญจพรสุจริตค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดออนไลน์ที่ Deep and Harmonicare IVF Center ค่ะ โอ้ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่พลอยเข้ามาวันแรกอะเพจเรายัง no name อยู่เลย follow ยังไม่ถึง ห้าร้อย follow ด้วยซ้ำอะค่ะ แล้วตอนนี้มันเพิ่งผ่านมาแค่ สาม ปีเอง ถือว่าเร็วเกินความคาดหมายมากอะค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะเราเติบโตมาพร้อมๆกันนะคะ โอ้ถามว่าถ้าเกิดตอบจะตอบว่าไม่ยากเลยหรือไม่เหนื่อยอ่ะมันก็จะดูไม่น่าเชื่อเนาะมันก็ยากแหละค่ะ แต่ว่าเราเห็นภาพเนี่ยตั้งแต่วันแรกมากกว่าว่าเราทะลุแสน sub ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะต้องขอบคุณเอ่อคนไข้เราอะค่ะมากๆเลยค่ะ ที่เราเห็นตามเพจทาง ไอ จี Facebook อะไรเงี้ยค่ะ ที่เขาเข้ามาเอ่อให้นั่งสัมภาษณ์หรือนั่งรีวิวให้เราอ่ะเป็นเคสลูกค้าที่สำเร็จแล้วจริงๆ จากของเราจริงๆอะค่ะเขาให้เกียรติมานั่งสัมภาษณ์ให้เรารีวิวสิ่งที่เขาประทับใจจากคลินิกเราอ่ะ ตรงเนี้ยเราอ่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะว่าคลินิกเราเนี่ยกล้าพูดเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราไม่เคยมีการซื้อเคสรีวิวเลยก็ว่าได้ ทุกคนล้วนแต่เป็นลูกค้าจริงๆอะค่ะ ตรงนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะอืม เป้าหมายต่อไปคือว่าเราอยากให้เพจ Deep and Harmonicare IVF Center เราเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะของกลุ่มที่เป็นเพจ IVF ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เราเป็นอันดับสองอยู่ <laughs> เออแล้วก็ถามแต่ว่าถ้าถามเป็นเป้าหมายถัดไปไหมมันก็ไม่เชิงอะค่ะ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยพี่วางมาตั้งแต่ day one แล้วว่าเราจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งให้ได้อืมซึ่งพี่คิดว่าเราเราทำได้เพราะว่าตอนเนี้ยทีมการตลาดของพี่เองเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งอะค่ะ แล้วก็เราคิดว่าในอนาคตคนที่ follow เราอยู่แล้ว หรือจะ follow เราในอนาคตนะคะติดตามเราต่อไปอีกอะค่ะเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะผลิตทั้งคอนเทนต์ที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย